สวัสดีค่ะ วันนี้
อยู่ดีกินข้าววันเนี้ยต้องไปกินแล้ว
ทำนี่ของชอบคนเหลือเกินในไอเนี่ย
ไว้กินพรุ่งนี้ กะหล่ำ
ชอบฝากติดตามกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ
อืม
แย่งกันพูด
หวานมากเลยกะหล่ำอ่ะ
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดวันนี้ก็มีเมนูกะหล่ำนะคะ ใส่หมูสับ
อืม
แล้วก็มีกุนเชียง แล้วก็ มีน้ำพริกมะขาม
เปรี้ยวจี๊ด
แล้วก็มีไข่ตุ๋นนะคะ วันนี้ตุ๋นกับกระทะ วันนี้ก็กินง่ายๆนะคะ
อืม ข้าวเยอะเนี่ย
กินง่ายๆค่ะวันนี้ มาทานด้วยกันนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดค่ะ
อร่อยจังเลย
หืม
กะหล่ำอ่ะคิดไม่ผิดที่ซื้อ
เดือนหนึ่ง30 วันซื้อกะหล่ำมา31 วันละ
พี่โบบอกอย่าซื้อแม่บอกซื้อเจ้านี้ต้องซื้อ หวานกับทุกที่
หวานยาไง
ไม่มาจากน่าน
นั่นแหละ สวยไม่มีมดแมงอะไรกินเลย <laughs> ไม่ได้ว่านะคะ
ด้านนอก
แต่ว่า มันคือเรื่องจริงเลยเวลาเขาออกข่าว
มันก็ต้องกินบ้างเนื้อยาเยอะ
โอ้ยกินทั้งปีไม่ไหวเด้อ มาทานด้วยกันนะคะ
หวาน
ขำๆกันนะคะ อย่าคิดมาก เนี่ย ไข่ตุ๋นเนี่ย ไปได้สูตรมาจาก ดูในเพจของไอเนี่ยใน Facebook อะ เชฟกระทะห้างหรืออะไรสักอย่างของคนอีสานเขาก็ ทำเกี่ยวกับอาหารนะ เราก็ดูแล้ว อุ้ยมันมี เมนูที่เขาทำมาน่าทำตามหมดเลยอะ แต่ดูเขาทำง่ายง่ายแต่เรานะ โอ้โห ยากมาก นี่ค่ะกุนเชียง วันนี้ก็กินแค่นี้ ตอนแรกว่าจะไม่กินแล้วนะคะ ข้าวเย็น ก็กินอีก
สองนิ้วเลยวันนี้ชอบ อร่อย
อร่อยนะคะ คุณแม่บอก
อร่อยจริงอันเนี้ยอร่อยเลย
ค่ะ กินเยอะๆแน่นผัก มาทานด้วยกันนะคะ ปีใหม่นี้ใครไปไหนกันบ้างคะวันปีใหม่
มีโต๊ะนะแต่ไม่กินโต๊ะพี่บัวบอก โต๊ะมันไม่พอ
ที่มันวางจานแล้วก็บนโต๊ะเรามีวางอย่างอื่นด้วยไงมันก็เลย
โอ้
ของแม่ วางของสเปะสปะ
เดี๋ยวจะย้ายกระจกนะ ย้ายมานี่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก กินกันแค่นี้ค่ะ
จากพี่บอกกินให้หมด
ไข่ตุ๋น จะทำผัดกะเพราปลากระป๋องใส่กุนเชียงกินอยู่นะ ราดข้าว เอาแบบว่ารสจัด กินร้านอาหารเวลาเราไปสั่งก็ทำอร่อยอร่อย ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมที่เข้า มากดติดตามให้กำลังใจกันนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ อาหารกับข้าวก็บางมื้อก็ทำกินเอง บางมื้อก็กินนอกบ้านนะคะ
นี่พรุ่งนี้จะอร่อยอย่างนี้ไหม
คลิปนี้ก็ขอปิดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ